สวัสดีค่ะโกโก้ Techie Lady โกโก้นะคะ ถ้าพูดถึงโรงพยาบาลยันฮีเนี่ย หลายๆคนก็จะนึกถึงความงาม โรงพยาบาลที่เน้นเรื่องศัลยกรรมความงามความสวยตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ ก็เป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีคุณภาพได้มาตรฐาน ISO หลายอย่างเลย โกโก้เองก็เป็นคนไข้ของโรงพยาบาลยันฮีอยู่นะคะ ก็ไม่ได้เข้าไปทำศัลยกรรมอะไรหรอก ที่นั่นเขามีประกันสังคมด้วย ซึ่งก็บริการดีโอเคมากเลย แล้วโรงพยาบาลยันฮีเนี่ยเขาก็มีผลิตภัณฑ์ความงามในเครือของเขาเองด้วยนะคะ ซึ่งโกโก้ก็มีโอกาสได้ทดลองใช้หมดไปแล้ว 1 หลอดนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาพูดคุยกันมารีวิวในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ในเครือยันฮีที่จะมาพูดถึง 3 ตัวในวันนี้นะคะ ก็มีครีมแต้มสิวนะคะ หลอดสีฟ้า ครีมหน้าขาวนะคะ หลอดสีชมพู แล้วก็ออกใหม่ล่าสุดก็คือยันฮี Baby Face Cream นะคะ แต่ละตัวมีส่วนผสมยังไงบ้าง แล้วก็ใช้แล้วเป็นยังไงเชิญติดตามต่อได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ครีมแต้มสิวยันฮีหรือยันฮี Acne Cream นะคะ เป็นครีมที่ไว้ช่วยดูแลผิวที่เป็นสิวง่าย หรือว่าคนที่เป็นสิวอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ หรือว่าสิวอุดตัน ส่วนผสมหลักๆของครีมตัวนี้นะคะ ก็จะมี Salicylic Acid นะคะ หรือ BHA Salicylic Acid เนี่ยก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกอย่างอ่อนๆนะคะ แล้วก็ยังจะช่วยลงไปละลายไขมันอุดตันที่อยู่ใต้ผิวด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือซัลเฟอร์หรือกำมะถันนะคะ ก็จะช่วยฆ่าเชื้อที่อยู่บนผิว แล้วก็มีว่านหางจระเข้ด้วยทำให้ผิวเนี่ยเนียนนุ่มลดสิวนะคะ ตัวหลอดด้านในก็เป็นแบบนี้ค่ะ ขาวๆฟ้าๆค่ะ มาดูเนื้อครีมแต้มสิวกันนะคะ ก็จะเป็นสีขาวอมเหลืองอ่อนๆค่ะ เขาจะมีกลิ่นออกฉุนๆนิดๆนะตัวนี้เพราะว่ากำมะถันเนี่ยมันจะ ฉุนๆนิดนึง แต่ว่ามันจะช่วยฆ่าเชื้อนะคะ เวลาใช้เนี่ยก็ใช้แต้มบริเวณสิว ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบหรือสิวอุดตันก็แต้มได้นะคะ ถ้าเป็นกำลังมีหนองก็สะกิดหนองออกแล้วก็แต้ม จะรู้สึกแสบนิดๆนะ แต่ว่ามันจะช่วยให้ผิวเนี่ยแห้งเร็วแล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อไปในตัวด้วยค่ะ ก็แนะนำให้ทาเฉพาะตรงหัวสิวหรือว่าที่ที่เป็นสิวบ่อยๆ ไม่ต้องทาหนามากนะคะ โกโก้เคยใช้ช่วงหนึ่งทาหนาไปหน่อยก็มีอาการหน้าลอกเหมือนกันนะคะ ก็หยุดใช้สักพักหนึ่งหรือว่าใช้ให้น้อยลงก็จะช่วยได้ค่ะ ก็เป็นตัวที่ใช้แล้วชอบตัวหนึ่งเลยนะ โกโก้ชอบใช้ทาบริเวณตรงเนี้ย T-zone หน้าผากจมูกแล้วก็ตามจุดที่มันอุดตันค่ะ ว่านหางจระเข้ที่อยู่ในครีมแต้มสิวยันฮีเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวเนียนเรียบขึ้น แล้วก็ตัวนี้นอกจากจะใช้บนใบหน้าแล้วนะคะ ยังสามารถใช้ทาสิวบริเวณหน้าอกหรือแผ่นหลังได้ด้วยนะคะ ก็อเนกประสงค์เลย มาดูตัวต่อไปนะคะ ครีมหน้าขาวยันฮีหรือยันฮี Whitening Cream หลอดอยู่ในสีขาวชมพูแบบนี้ค่ะ หลอดด้านในนะคะ ก็เป็นแบบนี้ นะคะก็จะช่วยในเรื่องของผู้ที่มีปัญหาหน้าหมองคล้ำจะช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นลดรอยด่างดำแล้วก็ฝ้าให้ดูจางลงนะคะหรือว่าใครที่เป็นสิวรักษาสิวหายแล้วเนี่ยมีรอยด่างแดงก็จะช่วยให้จางง่ายขึ้นนะคะครีมหน้าขาวยันฮีเนี่ยมีส่วนผสมหลักๆก็คือมีกลูตาไทโอนกลูตาไทโอนนี้ก็คงได้ยินกันบ่อยนะคะก็จะช่วยในเรื่องความขาวก็มีบางคนไปฉีดกันแต่อันนี้จะเป็นแบบทาก็จะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวกระจ่างนะคะไม่หมองคล้ำไม่โทรมนะคะแล้วก็มีอาร์บูตินนะคะอาร์บูตินก็จะไปช่วยยับยั้งเอนไซม์ไทรอซิเนสก็จะช่วยลดการผลิตเมลานินให้น้อยลงนะคะหน้าก็จะดูดีขึ้นดูกระจ่างขึ้น มีวิตามิน B3 หรือไนอาซินาไมด์นะคะก็จะช่วยบำรุงผิวให้เนียนเรียบแล้วก็ tranexamic acid ก็จะเป็นสารที่จะช่วยลดสีผิวนะคะเครื่องสำอางแบรนด์ต่างๆเริ่มเอาสารตัวนี้ไปใช้แล้วนะคะก็มีในเครื่องสำอางแบรนด์ดังๆมากมายซึ่งก็อยู่ในครีมหน้าขาวยันฮีนี้ด้วยค่ะเนื้อครีมนะคะก็จะเป็นสีขาวๆเกลี่ยง่ายค่ะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะก็ใช้ทาได้ทั้งหน้าและลำคอทั้งเช้าทั้งเย็นเลยค่ะ พอผิวไร้สิวจุดด่างดำจางลงหน้าดูขาวกระจ่างใสขึ้นแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูแลผิวกันอีกหนึ่ง step นะคะสำหรับผิวที่เริ่มมีอายุนะคะเป็นตัวออกใหม่ล่าสุดเลยก็คือยันฮี Baby Face Cream หรือครีมหน้าเด็กของยันฮีนั่นเองกล่องมาเป็นสีขาวชมพูนะคะแล้วก็มีตัวหนังสือเขียนว่าช่วยให้ใบหน้าแลดูกระชับผิวดูอ่อนวัยเหมือนผิวเด็กมีแถบสีทองทองด้วยนะคะก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็นสีขาวชมพูแบบนี้นะคะเป็นโลโก้ใหม่ของยันฮีเป็นโลโก้เหมือนโรงพยาบาลเลยอันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่ล่าสุดนะคะด้านหลังหลอดเนี่ยเขาก็จะมีรูปมะเขือเทศกับรูปถั่วเหลืองด้วยนะคะส่วนผสมหลักๆของยันฮี Baby Face Cream เนี่ยก็คือตัวแรก กรดไฮยาลูรอนิกนะคะได้ยินกันบ่อยมากไฮยาลูรอนเนี่ยก็จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะพอผิวที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยความชุ่มชื้นการผลิตกรดไฮยาลูรอนิกเนี่ยมันก็น้อยลงนะคะเราก็ต้องเติมโดยการทาลงไปนะคะแล้วก็มีส่วนผสมจากมะเขือเทศก็คือเรียกว่าไลโคพีนนะคะไลโคพีนเนี่ยก็คือสารสีแดงที่อยู่ในมะเขือเทศเวลาเราทานมะเขือเทศเข้าไปเยอะๆเนี่ยผิวเราก็จะดูเปล่งปลั่งสดใสแก้มอมชมพูนะคะแต่ถ้าเราเอามาทานเนี่ยไลโคพีนเนี่ยก็จะช่วยลดความเสื่อมของผิวแล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยทนต่อแสงแดดได้มากขึ้นถึง3เท่านะคะช่วยให้ผิวเนี่ยฟื้นฟูตัวเองก็คือดีต่อผิวแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสารสกัดจากถั่วเหลืองหรือไอโซฟลาโวนนะคะก็มีลักษณะคล้ายๆฮอร์โมนเอสโตรเจนช่วยให้ผิวเนี่ยดูเต่งตึงอิ่มฟูขึ้นเหมือนกับผิวสาวค่ะนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังในส่วนผสมเนี่ยก็ยังมีพวกอาร์บูตินกลีเซอรีน อะโลเวรา tranexamic ด้วยก็คือลดริ้วรอยแล้วก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะเวลาใช้เนี่ยเขาก็ให้ใช้นวดบริเวณใบหน้า 5 นาทีพอนวดไปพอครีมมันแห้งเนี่ยมันจะรู้สึกหน้าตึงขึ้นนะแล้วมันก็รู้สึกดีอ่ะ มาดูเนื้อของ Baby Face Cream กันนะคะก็จะเป็นเนื้อสีขาวนวลๆแบบนี้นะคะก็เขาให้ทาและนวดบนผิวหน้าประมาณ5นาทีนะแต่ว่าเวลาใช้จริงๆอ่ะนวดไม่ถึง5นาทีมันก็แห้งซึมเข้ากับผิวไปหมดแล้วนะคะ ข้อดีของ Baby Face Cream เนี่ยคือปกติครีมที่เป็นพวก anti aging เนี่ยมันจะมันมากนะแต่ว่า Baby Face Cream เนี่ยพอแห้งแล้วรู้สึกว่ามันให้เนื้อแมทบนผิวโกโก้นะแต่ว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับบุคคลนะถ้าใครหน้ามันมากก็อาจจะได้ผลไม่เหมือนกันนะแต่โกโก้ทาแล้วพอมันแห้งมันก็แมทดีไม่ได้ทำให้หน้ามันอะไรนะคะ อันนี้คือหลอดที่โกโก้ใช้หมดไปแล้วนะคะ3ตัว เวลาโกโก้ใช้เนี่ยโกโก้จะทาครีมแต้มสิวบริเวณที่เป็นสิวหรือว่าแต้มหัวสิวก่อนทิ้งไว้ให้แห้งพอแห้งแล้วก็จะตามด้วยครีมหน้าขาวนะคะทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอเลยเสร็จแล้วก็จะตบท้ายด้วยยันฮี Baby Face Cream ทาเช้าเย็นบางทีก็ตอนเช้าไม่ได้ทาแต่ทาเฉพาะตอนเย็นนะคะก็คือทาต่อเนื่องจนหมดหลอดแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าผิวขาวเนียนเรียบกระจ่างใสตามที่เขาเคลมเลยนะแล้วก็ผิวไม่หมองเวลาไปไหนมาไหนคนก็ทักว่าช่วงนี้ผิวใสขึ้นนะคะแต่โกโก้ใช้ร่วมกับอาหารเสริมของยันฮีเขาด้วยเดี๋ยวก็จะมีอีกคลิปหนึ่งตามมานะคะก็คือใช้แล้วโอเคชอบนะใช้แล้วไม่แพ้อะไรเลยก็เป็นของเครือโรงพยาบาลยันฮีคือมีมาตรฐานนะคะก็คือถึงกล้าลองใช้ซึ่งตอนใช้ครั้งแรกก็มีการทดสอบอาการแพ้ก่อนโดยการแต้มเป็นจุดๆๆตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ไม่ได้แพ้อะไรก็ใช้ได้ก็คือประทับใจแล้วก็ราคาถูกมากอะ ตัวแต้มสิวเนี่ย10 กรัมราคา99 บาทเท่านั้นเองแล้วก็ครีมหน้าขาว20 กรัม129 บาทส่วนยันฮี Baby Face Cream เนี่ยครีมหน้าเด็กเนี่ย20 กรัม169 บาทซึ่งถือว่าถูกมากเลยนะสำหรับครีมบำรุงหน้าที่มีสารดีๆหวังผลได้มาในปริมาณขนาดนี้แล้วค่ะแล้วก็เป็นเครือของเป็นของหมอเป็นของโรงพยาบาลยันฮีเนี่ยก็น่าใช้อะใช้แล้วโอเคนะคะก็อยากจะแนะนำให้ไปลองซื้อลองใช้ดูนะไม่ต้องใช้ทั้ง3ตัวก็ได้ใช้เฉพาะสิ่งที่ตัวเองอยากดูแลใครเป็นสิวก็ลองครีมแต้มสิวใครอยากหน้าขาวใสมีรอยด่างดำก็ลอง whitening ครีมหน้าขาวนะคะหรือว่าใครอยากจะดูแลริ้วรอยก็ยันฮี Baby Face Cream นะคะ แล้วจะหาซื้อผลิตภัณฑ์ความงามของเครือยันฮีได้ที่ไหนก็หาได้ง่ายมากตามร้านสะดวกซื้อนะคะไม่ว่าจะเป็น 7-Eleven Family Mart วัตสัน 7 Catalog เพียวแล้วก็ในเว็บไซต์นะคะ www.medocine.co.th facebook.com/creamyanhee เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดไว้ข้างล่างนี้แล้วก็จะขึ้นไว้ในตอนท้ายคลิปด้วยนะคะก็ขอบคุณที่ชมโกโก้รีวิวครีมยันฮีทั้ง3ตัวนี้มาจนจบนะคะคุณผู้ชมเคยใช้ครีมยันฮีไหมใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็มาคุยกันได้ที่ comment box ข้างล่างนี้เลยนะคะวันนี้โกโก้ไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวอาหารเสริมของยันฮีมีคลิปหนึ่งด้วยยังไงช่วยติดตามชมนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ